เอาเรื่องดีๆบ้างนะครับกองทัพไทยนำโดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบภัยและได้นำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพระราชทานจำนวน100
อาค่ะ
เครื่องซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เมื่อวันก่อนโดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนำเข้าไปให้ทหารใช้ในปฏิบัติการภารกิจล้างโคลนตะกอนช่วยเหลือชาวบ้านในทุกตรอกซอกซอยและถนนเส้นทางสัญจรตลอดจนบ้านเรือนประชาชนอย่างต่อเนื่องซึ่งได้สร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก นี่คือตอนที่พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อรับพระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ
อืม ค่ะ
และในหลวงเนี่ยก็มีรับสั่งว่าเอาไปช่วยกันเอาไปช่วยประชาชนนะครับ100
อืม
เครื่องก็เป็นเครื่องมือที่จำเป็นในเวลานี้